สวัสดีนักเรียนนะครับ เดี๋ยววันนี้ครูจะมาทบทวนเรื่อง การหาพื้นที่ผิวนะครับ พื้นที่ผิวเรายังอยู่กันที่พื้นที่ผิวของพีระมิดนะครับ ซึ่ง คลิปที่แล้วเนี่ยครูสอนสูตรไปก็คือพื้นที่ผิวของพีระมิดเนี่ยเท่ากับพื้นที่ผิวข้างบวกกับพื้นที่ฐานนะครับ พื้นที่ผิวของพีระมิดก็คือการหาพื้นที่ของรูปคลี่ของพีระมิดนั่นเองนะครับ รูปคลี่ที่เราจะหาพื้นที่ก็คือพื้นที่ผิวข้างบวกกับพื้นที่ฐานนะครับ พื้นที่ผิวข้างก็คือสีเหลืองนะครับ สีเหลืองก็คือ ฐานเป็นสี่เหลี่ยมด้านข้างก็จะมี4รูปเห็นไหม อาจจะเท่ากันหรือไม่เท่ากันก็อยู่ที่รูปของฐานถูกต้องไหมนะครับ ส่วนพื้นที่ฐานก็จะเป็นพื้นที่สีฟ้านะครับ คราวนี้นะครับ ครูก็จะมานะครับ ทบทวนนะครับ ทบทวนตัวอย่างที่1เนี่ยครูสอนรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าไป ซึ่งสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนี่ยฐานแต่ละด้านเนี่ยนะครับมันยาว ไม่เท่ากัน เช่นด้านกว้างยาว4ด้านยาวยาว6เงี้ยมันจะยาวไม่เท่ากัน เวลาเราคลี่ออกมาเนี่ยทำให้เราต้องหาสามเหลี่ยม2รูปถูกต้องไหม นะครับ เพราะสามเหลี่ยม2รูปนี้มันไม่เท่ากัน เราก็เลยต้องมาหา สองครั้งนะครับ2ครั้งนะครับ คราวนี้ ครูจะมาสอนการหาพื้นที่ผิวข้างเนี่ยในกรณีที่ทุกรูปเนี่ย นะครับทุกรูป นะมันเท่ากันหมดเลย หมายความว่าอะไร หมายความว่าพื้นที่ตรงฐานเนี่ยนะครับอาจจะเป็น5 5 5 5 เท่ากันหมดเลยนะครับ มันจะมีสูตรอยู่นะครับ ซึ่งสูตรนั้นนะครับ สูตรนั้นก็คือพื้นที่ผิวข้างนะครับ เท่ากับเศษ1ส่วน2คูณความยาวรอบรูปของฐาน แล้วก็คูณสูงเอียงนะครับ แล้วคูณสูงเอียงนะครับ คราวนี้ ครูจะขึ้นหัวข้อนะครับ การหาพื้นที่ผิวข้าง เอาเฉพาะอันนี้เป็นผิวข้างนะครับ เฉพาะผิวข้างนะ ผิวข้างเฉยๆนะครับ ก็คือผิวข้างก็คือการหาพื้นที่รูปสามเหลี่ยมเนี่ยทุกรูปนะครับ ด้านข้างของมันนะครับ คราวนี้ การใช้สูตรนี้มีเงื่อนไขอยู่ว่าฐานต้องเป็นรูปหลายเหลี่ยมด้านเท่ามุมเท่าเท่านั้นนะครับ ด้านเท่ามุมเท่าเท่านั้น ถึงจะใช้สูตรนี้ได้นะครับ เนี่ยครูย้อนกลับไป ถามว่าถ้าฐานเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ใช้สูตรเมื่อกี้ได้ไหมครับใช้ไม่ได้เพราะว่าอะไรสี่เหลี่ยมผืนผ้า มันเป็นไง ยาวเท่ากันไหมด้านนี้อาจจะเท่ากับด้านนี้จริง นะครับ แต่ด้านนี้กับด้านนี้เท่ากันไหมไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นถ้าฐานเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนี่ยเราจะใช้สูตรนี้ไม่ได้นะครับ นะแต่ถ้าเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนี่ย ด้านนี้เท่า ด้านนี้เท่า ด้านนี้เท่านะครับ ใช้สูตรนี้ได้ เพราะด้านเท่ากัน มุมก็เท่ากัน เพราะมุมเป็นอะไร เป็นมุมฉาก ถูกต้องไหมโอเคไหม แต่อันนี้รูปที่ครูให้มาคือรูปห้าเหลี่ยมด้านเท่ามุมเท่านะครับนะเห็นไหม ด้านเท่ากันทุกด้านคือด้านอะไร สมมติครูสมมติให้คือมีความยาว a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  นะครับ มีความยาว a นะครับ ความยาวรอบรูปของฐานก็คือ a บวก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  a นะครับ ก็คือเอาความยาวทุกด้านเนี่ยมาทำไงกัน มาบวกกันนะครับ แล้วก็คูณด้วยสูงเอียง สูงเอียงก็คือเส้นตรงที่ลากจากจุดยอด มาตั้งฉากกับขอบของฐานนะครับ สูงตรงคือเส้นนี้นะครับ เราใช้หาปริมาตรนะครับ สูงเอียงคือเส้นนี้เราใช้หาพื้นที่ผิวข้างนะครับ โอเค ย้ำอีกครั้งหนึ่ง พื้นที่ผิวข้าง อันนี้เฉพาะผิวข้างนะครับ ย้ำอีกรอบนะ เฉพาะผิวข้างนะครับ ในกรณีที่ฐานเป็นรูปเหลี่ยมด้านเท่ามุมเท่า อาจจะเป็นห้าเหลี่ยมด้านเท่ามุมเท่าแบบรูปที่ครูให้ดูเนี่ย หรืออาจจะเป็นหกเหลี่ยมด้านเท่ามุมเท่าแปดเหลี่ยมด้านเท่ามุมเท่าก็ได้นะครับ การหาพื้นที่ผิวข้างเนี่ย เรามาเข้าสูตรนี้ได้เลยก็คือเศษ1ส่วน2คูณความยาวรอบรูปของฐานก็คือฐานยาวด้านละเท่าไหร่เนี่ยเราก็จับมาบวกกันนะครับ แล้วก็คูณด้วยสูงเอียง สูงเอียงก็คือเส้นนี้ครับ โอเคไหมอันนี้คือการหาพื้นที่ผิวข้างนะ ครูจะยังไม่พูดถึงฐานตรงนี้นะครับนะ โอเค ไปดูตัวอย่างครับ ตัวอย่างที่2นะครับกำหนดพีระมิดฐานห้าเหลี่ยมด้านเท่ามุมเท่านะครับ ด้านเท่ามุมเท่า แสดงว่าพื้นที่ผิวข้างเราใช้สูตรเมื่อกี้ได้แล้วนะครับ โดยมีฐานยาวด้านละ 5 นี่ไงครูวาดไปแล้ว 5 5 5 5 นะครับ สูงเอียง 12 นี่ครับ สูงเอียง 12 เซนติเมตรนะครับ และมีพื้นที่ฐานเขาบอกพื้นที่ฐานมาให้ด้วยเท่าไหร่ครับ 30 cm กำลัง2 cm กำลัง2คืออะไร ตารางเซนติเมตรนะครับ cm กำลัง2คือตารางเซนติเมตรสอนไปแล้วนะครับเขาให้หาอะไรบ้าง 1 พื้นที่ผิวข้าง 2 หาพื้นที่ผิว ถ้าเขาบอกคำว่าพื้นที่ผิวเนี่ยแสดงว่าพื้นที่ผิวเนี่ยเราต้องกลับไปใช้สูตรไหน นี่ พื้นที่ผิวของพีระมิดก็คือพื้นที่ผิวข้างบวกกับพื้นที่ฐานนั่นเองนะครับ อันนี้คือพื้นที่ผิวนะครับ แต่ถ้าเขาให้หาพื้นที่ผิวข้างเฉยๆเนี่ย นะครับ ถ้าฐานเป็นรูปด้านเท่ามุมเท่าเนี่ยนะครับ เราใช้สูตรนี้ได้เลย โอเคไหมนะครับ พอจะนึกออกเนาะ คราวนี้อันแรกก่อน หาพื้นที่ผิวข้างของพีระมิดนะครับ พื้นที่ผิวข้างของพีระมิดนะครับ ในโจทย์เนี่ยเขาบอกแล้วเป็นห้าเหลี่ยมด้านเท่ามุมเท่า เราเขียนสูตรเลย พื้นที่ผิวข้างเท่ากับเศษ1ส่วน2คูณความยาวรอบฐานคูณสูงเอียง สูตรนี้มาจากไหนครับ ครูเพิ่งสอนไปนี่ไง ถ้าฐานเป็นรูปหลายเหลี่ยมด้านเท่ามุมเท่าให้ใช้สูตรนี้ได้เลยในการหาพื้นที่ผิวข้างนะครับ เราก็หาพื้นที่ผิวข้างเท่ากับเศษ1ส่วน2คูณความยาวรอบฐานคูณสูงเอียงนะครับทำต่อนะ เราลอกเศษ1ส่วน2ลงมาคูณความยาวรอบฐานนะครับขอวงเล็บหน่อยนะ ความยาวรอบฐานฐานยาวด้านละเท่าไหร่ครับ ด้านละ5 5 5 5 5ถูกต้องไหมเอามาทำอะไรกันครับเอามาความยาวรอบฐานเราก็เอามาบวกกันไงนะครับครูต้องเขียนไหมเนี่ยต้องเขียนบวกกันไหม เขียนไหมเอาเขียนก็เขียน5บวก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 5นะครับวงเล็บคูณสูงเอียง สูงเอียงเท่าไหร่นะสูงเอียงถึงเอียงดูจากไหนครับนี่ไงสูงเอียงเท่าไหร่ครับ12เนาะ12อะไรตัดกันได้นี่ตัดได้เหลือ6นะครับเหลือ6นะ5บวก5บวก5ได้เท่าไหร่5บวก5บวก5มันก็คือ5คูณ5ถูกต้องไหม นะครับก็คือ5คูณ5ด้านถูกต้องไหมหรือนักเรียนอาจจะบวกกันธรรมดามันก็จะได้เท่าไหร่ครับ1 1ครูไม่คิดแล้วนะก็จะเป็น25นะครับคูณตัวที่เหลือก็คืออะไร6นะครับ คูณ6นะครับ6 5 30ใส่3 6 2 12ทดที่3เป็น15นะครับ15โอเค ดังนั้นจุด3จุดคือแทนคำว่าดังนั้นนะครับดังนั้นพื้นที่ผิวข้างของพีระมิดเท่ากับเท่าไหร่ครับ150นะครับ cm กำลัง2หรือตารางเซนติเมตรนะครับตารางเซนติเมตร ข้อ1เสร็จแล้วนะครับไม่งงนะใช้สูตรได้เลยนะครับตามสูตรเลยนะครับเพราะว่าฐานที่เขาให้มาเป็นรูปหลายเหลี่ยมด้านเท่ามุมเท่านะครับด้านเท่ามุมเท่านะ คราวนี้อันที่2เขาให้หาพื้นที่ผิวนะครับเราก็ต้องใช้สูตรพื้นที่ผิวที่เราเคยเรียนมาคือพื้นที่ผิวของพีระมิดเท่ากับพื้นที่ผิวข้างบวกพื้นที่ฐาน ถามครับพื้นที่ผิวข้างเรารู้ยัง รู้ยังเอ่ยรู้แล้วเพราะอะไร ก็เราหามาแล้วนี่ไงเท่าไหร่ครับ150นะครับพื้นที่ฐานรู้ยัง พื้นที่ฐานรู้ไหม รู้เพราะก็โจทย์ให้มาแล้วนี่ไง ถูกต้องไหมเนี่ยพื้นที่ฐานโจทย์ให้มา30ตารางเซนติเมตร พื้นที่ผิวข้างหามาแล้วจากข้อ1ครับเท่าไหร่150เซนติเมตรโอ้โหง่ายเลยทางนี้ก็จะกลายเป็นอะไรครับพื้นที่ผิวข้าง150บวกกับพื้นที่ฐานเท่าไหร่ครับ30นะครับ มันไม่พอขอต่อตรงนี้นะเท่ากับเท่าไหร่ครับ180โอเคไหมเท่ากับ180นะครับเพราะฉะนั้นครูก็สรุปเลยดังนั้นพื้นที่ผิวของพีระมิดนะครับเท่ากับ 180นะครับ ตารางเซนติเมตรนะครับ แค่นี้เองนะครับ โอเคนะครับทบทวนนะครับ พื้นที่ผิวข้างถ้าเป็นรูปหลายเหลี่ยมด้านเท่ามุมเท่านะครับ ใช้สูตรนี้ได้เลย ก็คือเศษ1ส่วน2คูณความยาวรอบฐาน ก็คือเอาความยาวแต่ละด้านมาบวกกันนะครับ แล้วก็คูณสูงเอียงนะครับ โอเค ต่อไปถ้าเขาให้หาพื้นที่ผิวนะครับ ถ้าไม่มีคำว่าข้างเนี่ยแสดงว่าเขาหมายถึงทั้งหมด เราต้องใช้สูตรพื้นที่ผิวข้างบวกพื้นที่ฐานนะครับ เราก็ไปเอาพื้นที่ผิวข้างจากที่เราคำนวณมาจากข้อ 1 มาใส่นะครับ ส่วนพื้นที่ฐานเนี่ยเขากำหนดมาแล้ว เราก็ไปดูจากโจทย์เอานะครับ แล้วก็เอามาบวกกันแค่นั้นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวทำแบบฝึกหัดนะครับ ดูล้อมาจากตัวอย่างเลยนะ โอเคนะครับ